จับเท่าไหร่ก็ไม่หมด ภาคเจ็ดลุยจับ สี่สิบเก้า แรงงานเถื่อน ซุกป่าริมลำห้วย พลตำรวจโทนัยวัฒน์ ผะเดิมชิต ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด เผยว่าตำรวจสภ.สังขละบุรี สนธิกำลังกับหลายหน่วยงานจับกุมแรงงานต่างด้าว สี่สิบเก้า คน ที่หลบซ่อนในป่าริมแม่น้ำซองกาเรีย รอเรือมารับข้ามไปทำงานในไทย การจับกุมครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังเจ้าหน้าที่สืบทราบว่ามีขบวนการลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมาย จึงเข้าตรวจสอบและพบกลุ่มแรงงานชายหญิง หลบซ่อนในความมืด เมื่อตรวจสอบเอกสารพบว่าทั้งหมดเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย หนึ่งในแรงงานเผยว่าพวกเขาเดินทางมาจากพญาตองซูประเทศเมียนมาเพื่อเข้าไปทำงานในไทย โดยต้องจ่ายค่านายหน้าคนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แต่กลับถูกจับกุมก่อนถึงจุดหมาย เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง และนำตัวดำเนินคดี ขณะที่สถิติการจับกุมแรงงานเถื่อนในพื้นที่ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่สามารถสกัดจับบุคคลหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายในบริเวณนี้ได้มากถึง หกร้อยหกสิบแปด ราย คาดว่าจะยังมีการลักลอบเข้าเมืองมาอย่างต่อเนื่อง